ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะก็ได้มีการเปิด
องทัพมะระขี้นก มะระน้อยพวกนั้นน่ะเหรอ
มะระน้อยเหรอพวกนั้นคือกองทัพดวงดาวเร่ร่อน
ตัวสินค้านำเข้าค่ะในรูปแบบของ Taste of Malaysia ค่ะ
ถูกต้อง กองทัพมะระอันตรายอย่างมาก
ห้างหุ้นส่วนจำกัด Lee Wiwat ถาวรนะคะเพิ่มความหลากหลายให้กับ
โดย หนี
พวกเขาคิดว่าการกินมะระมันคือการยั่วยุดาวเคราะห์ของพวกเขา
ลูกค้าค่ะโดยมีการเปิดตัวสินค้านำเข้าจากประเทศมาเลเซีย Taste of Malaysia 2022 ส่งเสริมกิจกรรมการค้าแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
แม้แต่ญาติเราเองเนี่ยบางที ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็ไม่แน่นอน เพราะต้องเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนในโลกนี้คือลิ้นเนี่ยมันไม่มีกระดูก
บรรยากาศที่ ขออภัยนะคะตรงนี้ค่ะก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณ Lee Wiwat 12 สาขาท่าสะอ้านจังหวัดสงขลาท่านดาโต๊ะจอแจซาเมลนะคะเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยได้เป็นประธานในการเปิดงาน
นะครับมัน
Taste of Malaysia 2022 ซึ่งได้มีการจัดขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารประเทศมาเลเซียร่วมกันกับบริษัทวังหมาดจำกัดนะคะแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด Lee Wiwat ถาวรค่ะโดยทางด้านนายโจอี้ทองกรรมการผู้จัดการวังหมาดก็เปิดเผยนะคะว่าไทยเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของมาเลเซียเป็นอันดับที่ 6 ของโลกและเป็นอันดับที่ 2 ในมาเลเซียค่ะซึ่งวัฒนธรรมของไทยและมาเลเซียมีความใกล้เคียงกันจึงสามารถที่จะนำร่องเอาสินค้าจากประเทศมาเลเซียที่ผ่านการจดทะเบียนแล้วก็ผ่านในเรื่องของการขออย.เข้ามาวางจำหน่ายในห้างแห่งนี้ค่ะ
ห้าง Lee Wiwat ถาวรครับซึ่งเป็นห้างท้องถิ่นที่อยู่กับชาวสงขลามานาน และเป็นห้างที่ตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากสินค้าที่นำเข้ามาส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่มีเครื่องหมายฮาลาล ทั้งนี้หากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ก็จะต่อยอดนำสินค้าของไทย เข้าไปวางจำหน่ายในมาเลเซียเช่นกันครับ
มาให้ได้
นายวิสิตอรุโนประโยชน์ผู้จัดการห้าง Lee Wiwat ถาวรมองว่าการนำสินค้าประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเข้ามา
อ้าว อ้าวรอฉันด้วย โอ๊ย
เป็นเรื่องที่น่ายินดี เนื่องจากเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับลูกค้า แม้ว่าปัจจุบันระบบการขนส่งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ราคายังคงขายในราคาที่ประชาชนจับต้องได้ โดยเบื้องต้นได้นำสินค้าเข้ามาประมาณ 30 รายการ
และได้มีการเริ่มวางจำหน่ายในสาขาท่าสะอ้านแล้วนะคะและในอนาคตเองค่ะก็จะมีการจำหน่ายในห้าง Lee Wiwat ทั้ง 12 สาขาด้วยทั้งนี้การร่วมมือกันระหว่าง2ประเทศนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยกันส่งเสริมเรื่องของการค้าและยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเพิ่มความหลากหลายนะครับ เพราะว่าสินค้ามาเลเนี่ยเป็นสินค้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่คนไทยรู้จักอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนภาคใต้คนในจังหวัดสงขลานะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ แล้วก็สินค้าไม่ว่าในตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีสินค้ามาเลอยู่แล้ว บางทีคนจากที่อื่นคนกรุงเทพอะไรมาเที่ยวก็ยังซื้อของกลับไปเลย เพราะว่าเขามองว่ามันเหมือนกับสินค้านำเข้าอ่ะใช่ไหมฮะผมก็เลยอยากจะมีสินค้าแบบนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเราบ้างนะครับก็ถือว่างานนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ ที่จะได้มีสินค้า ที่หลากหลายมากขึ้นเป็นสินค้าคุณภาพด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมดูนะครับเป็นสินค้าที่เหมือนกับเป็นสินค้าพระเอกของทางประเทศมาเลเซียอยู่แล้วเพราะเมื่อก่อนผมเคยเรียนอยู่ที่มาเลเซียประมาณ 2-3 ปีนะครับผมก็ได้เห็นสินค้าแบบนี้ก็เลยว่าเอ้ย มันก็ดีที่ว่าได้มาขายในบ้านเราแล้วก็ได้ทำให้คนในพื้นที่ มีโอกาสได้ใช้สินค้าแบบนี้นะครับ